เล่นเกม PUBG Mobile ในการปรับสูงสุด 120 เฟรมสำหรับเจ้าตัว Infinix GT 20 Pro 5G มือถือ gaming phone ราคาสุดคุ้มครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเจ้าตัวนี้ใต้คลิประบบวิดีโอนี้ให้ผมบอกเลยว่าเป็นมือถือที่เล่นตัว PUBG ได้ 120 เฟรมครับ คือสเปคพี่แกโหดมากครับ หน้าจอ refresh คือ touch ได้สูงสุดคือ 144 เฮิร์ตซ์อะตัวนี้ แล้วก็ CPU ตัวนี้ผมใช้ตัว Dimensity 8200 ถือว่าจัดการความร้อนดีมากครับ พี่เล่นมาเกือบจะ 10 นาทีกว่าครับ มาดูว่าความร้อนคือจัดการดีไหมนี่ครับ อุณหภูมิจากที่พี่เล่นตอนที่พี่ก่อนที่พี่เริ่มเล่นผมอยู่ที่ 33 ตอนนี้อยู่ที่ 38 ถือว่าอุณหภูมิคือดีมากครับ พี่ไม่ได้เปิดแอร์นะ ถ้าเปิดแอร์บอกเลยว่าสบายหายห่วงครับตัวนี้ refresh ของหน้าจอตัวนี้บอกเลยว่ากับตัวเกม 120 เฟรมในการ support ตัวนี้อ่ะพี่เปิด gyro ด้วยผมตัวนี้บอกเลยว่านี่ครับกราฟิกบอกเลยว่าสุดยอด และตัวกราฟิกครับผมมันสามารถแสดงผลออกมาได้อย่างสมกับผมนี่ครับเลื่อนไหลปรับเป็น Ultra นะครับผมตัวนี้ HD ก็คือ 120 เฟรม สมดุลปรับได้ HD ก็ปรับได้ผมตัวนี้ HDR ก็ปรับได้นี่ครับ Ultra HDR ปรับได้ว่าต้องแต่เราต้องปรับก่อนที่เราเริ่มเล่นเกมก่อนเนาะนี่ครับพี่ขอปรับเป็นสูงสุดเลยนี่ครับคือบอกเลยว่ามันโคตรลื่นเลยปรับเป็นอัตรามันเท่านี้เป็นมือถือที่ feeling เล่นเกมตัว PUBG Mobile บอกเลยว่าสุดยอด แล้วลำโพง2ตัว JBL อ่ะ แล้วดูเสียงครับ ระบบเสียงอ่ะคือแบบสุดมาก พี่ชอบ feeling ของเสียงมากอ่ะ รู้สึกว่าเสียงมันกดแล้วมันแบบ feeling มันดีอ่ะ หน้าจอรหัสดินนะครับผมตัวนี้ไม่อวยพูดตรงๆเลยนะบอกเลยว่าแจ่มครับ เกมนี้แล้วการปัดการกดการทัดอ่ะ สุดยอดว่ะ Infinix ตัว GT 20 Pro ตัวนี้สับพีบอกเลยว่า The best ครับเล่นเกม ใครหามือถือเล่นเกม gaming แบบสุดๆ RV 120 เฟรม แล้วก็ PUBG 120 เฟรม ตัวนี้บอกเลยว่าสุดจัดมาก ดูครับว่าความลื่นไหลมันขนาดไหน ดู สุดยอดครับครับผมดูครับผม เดี๋ยวพี่ขอตั้งนี่ครับ เราขอตั้งสติผมนิดนึง โอ้ คือแบบไจโรช่วยได้เยอะเนาะ ครับทัชดีมากแล้วเสียงโคตรดีเลยบอกเลย อย่างแจ่มครับ ทัชโคตรแจ่มเลยอ่ะ เป็นมือถือที่ทัชดีมากแล้วก็ frame rate ของหน้าจอ 120 เฟรมอ่ะตัวนี้อ่ะกับเกมนี้ 120 เฟรมเนาะแต่หน้าจอ refresh 114 เฮิร์ตซ์ครับมัน support กันได้อย่างลงตัวมากเลยครับ โหเป็นมือถือที่เล่นเกมตัว PUBG Mobile คือ The best มากเลยครับผมตัวนี้ โคตรสุด Feeling Touch คือดีมากเลยนี่ขอชื่นชมครับ แล้วสีสันของต้นไม้ใบหญ้านะมันแสดงผลออกมาสัพพีนะคือสมบูรณ์แบบครับ โคตรสุดเลย PUBG Mobile ดูครับการกดเห็นไหมว่ามันกดดีจริงนะตัวนี้อ่ะ ดู feeling โคตรดีกดโคตรดีเลยอ่ะ พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเจ้าตัว Infinix GT 20 Pro 5G ใต้คลิปนี้ผมบอกเลยว่าสเปคกับราคาหลักหมื่นคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับตัวนี้ แรม 12 บวกเพิ่ม 12 กับรอม 256 จิกนะผมตัวนี้ ถือว่าสบายครับ สับแรมก็เป็นเวอร์ชัน5 ผมตัวนี้ UFS นะผมสับรอมเป็นเวอร์ชัน3.1 นะครับ คือเป็นมือถือที่ สเปคจัดเต็มมากกับงบหลักหมื่นครับ คือดูกราฟิกครับ โอ้กราฟิกอย่างแจ่มอ่ะ การ render ของต้นไม้ต่างๆอ่ะ render ออกมาแบบ สมบูรณ์แบบมาก แล้วก็หาศัตรูฝั่งตรงข้ามครับ โดยมีเพื่อนแล้วผมนำทางนะครับผมตอนนี้ เห็นไหมว่าหน้าจอมันจะช่วยเยอะผม แล้ว ping ครับ ถือว่าจัดการตัวอินเทอร์เน็ตนะรับสัญญาณ Wi-Fi อ่ะถือว่าดีมาก อันนี้พีเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะ 5G นะครับผม Wi-Fi พีใช้ 5 GHz นะ จริงๆมัน support Wi-Fi เป็นเวอร์ชัน6 ก็ support นะผมตัวนี้นะ ครับมีการปรับตัว X Boost ครับ เราสามารถปรับเป็น Bypass หรือว่าโหมด eSport นะผม หรือว่า Super Boost หรือว่า Ultra นะผมตัวนี้สามารถปรับได้ ที่บอกเลยว่าเป็นกราฟิกที่สามารถปรับได้ง่ายครับผมสับตัวนี้นะ ซึ่งเป็นการปรับ X Boost ที่มีฟังก์ชันได้อย่างเยอะมากมายครับ หรือว่าใครอยากปรับเป็นตัวหมวดประหยัดพลังงาน แล้วก็หมวดสมดุล แล้วก็เร่งประสิทธิภาพของ CPU เราก็สามารถปรับได้ผมตัวนี้นะครับ แล้วก็มีการบันทึกหน้าจอเราปรับได้ผม แล้วก็ล็อกความสว่างผม เราสามารถล็อกความสว่างให้อยู่ที่ความสว่างที่เราต้องการครับ แล้วก็โหมด e-sport ผม ก็คือการปิดการแจ้งเตือนของผมตัวนี้ แล้วก็การควบคุมต่างๆครับ บอกเลยว่าสุดมาก มันเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเกมได้อย่างเยอะครับ แล้วก็หมวด Super Boost ผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหมวดที่ใช้งานได้ work มากครับ แล้วก็ตัว Ultra นะผมตัวอัตราเฟรม Ultra ครับ ซึ่งเป็นการเพิ่ม frame rate ของตัวนี้ จากเดิมจริงๆเนี่ยพีไม่ต้องเพิ่มผมเพราะว่า frame rate ตัวนี้คือปรับเป็น 120 เฟรมได้แล้วนะครับกราฟิก HDR ผมเราสามารถเพิ่มสีสันของหน้าจอปรับเป็น HDR ได้ผม แล้วก็การเล่นเกมครับเพื่อไม่ให้จอดับครับ มันก็เป็นอะไรที่ work มากครับ แล้วก็การควบคุมระดับ e-sport ครับแบบนี้ ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ work มากสำหรับตัวนี้นะครับที่มือที่บอกเลยว่าสุดมากกับการหมวดเกมต่างๆครับมีบายพาสต่างๆ ครบครันครับผมตัวนี้การชาร์จแบบบายพาสก็มีให้เราเรียบร้อยผมสับตัวนี้นะ ถือว่าเป็นมือถือที่ gaming phone ที่ปรับปรุงตัวซอฟต์แวร์ได้อย่าง work มากครับ สมจริงก็ปรับได้ผมบอกเลยว่าเป็นมือถือที่สเปคกับราคาบอกเลยว่าสุดจัดมากครับ ครับ พี่ขอทำการเข้าเกมต่อผมตัวนี้อาจจะไม่รอดเนาะแต่พี่รู้สึกว่าพี่มือถือที่เล่นเกมตัว PUBG Mobile 120 เฟรมได้อย่างสบายหายห่วงครับครับ เราขอวิ่งครับผม เราจะวิ่งอย่างเดียวครับ ว่าเราจะพ้นกับตัวอันนี้ไหม แต่บอกเลยว่า ใครหามือถือเล่นเกม PUBG ดี ROV 120 เฟรมได้ด้วย ถือว่า เป็นรุ่นแรกของตัว Android ที่ support ได้มากมายขนาดนี้ในการเล่นเกมตัว ROV 120 เฟรม แล้วก็ PUBG 120 เฟรม ได้อย่างสบายหายห่วงครับ นี่ แล้วกราฟิกของตัวเกมอ่ะ มันประมวลผลกับหน้าจอตัวนี้ออกมาสพีบอกเลยว่า work มาก ถือว่าสุดครับ แล้วก็พี่รู้สึกว่ามันจัดการความร้อนของตัวนี้ได้อย่าง work มากเลยนะ พี่ว่าคุ้มอ่ะ เอาตรงว่าเป็นมือถือที่สเปคจัดเต็มและคุ้ม ครับ มาดูว่าพีจะรอดไหม <laughs> ก็นี่แหละผมเป็นการทดสอบเล่นเกมตัวให้ดูว่าเฮ้ยถ้าเราเล่นเกมมันจะประมาณนี้นะ แต่พี่รู้สึกว่าเป็นมือถือที่ใช้งานได้ง่าย แล้วก็ตัวกราฟิกออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากผมสำหรับตัว PUBG Mobile กับเจ้าตัว Infinix GT 20 Pro 5G ในปี 24 มือถือ Gaming Phone ที่ราคาสุดคุ้มครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ ครับผมสวัสดีขอบคุณครับพี่ เดี๋ยวผมถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดขออภัยผมสวัสดีขอบคุณครับ